อีกไม่กี่วันนะคะก็จะถึงวันชิงเก้าอี้นายกอบจ.ทั่วประเทศค่ะดังนั้นเมื่อวานนี้ค่ะทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้มีการจัดเปิดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์นายกอบจ.สงขลาขึ้นโดยทางสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะวิทยาการจัดการร่วมกับสมาคมรัฐรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ภาคใต้และชมรมเสรีชนคนประชาธิปไตยจัดโครงการเสวนาสงขลาเพื่อประชาธิปไตยเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการแสดงความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมในทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์ตามแนวทางระบอบประชาธิปไตยและส่งเสริมรณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่นการให้ข้อมูลพื้นฐานในการตัดสินใจเลือกสมัครของผู้สมัครนะคะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะที่มีความเหมาะสมทั้งนี้ค่ะทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์โกวิทยารองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้เป็นประธานในการเปิดบรรยายในครั้งนี้ โดยมีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะนั่นก็คือ ของจังหวัดสงขลานายกองค์การบริหารจังหวัดสงขลาก็ได้แก่นายจเด็ดเหมโกทวีทรัพย์เป็นผู้สมัครอิสระพันเอกพิเศษสุชาติจันทรโชติกุลจากทีมสงขลาประชารัฐนายไพเจนมากสุวรรณจากทีมพรรคประชาธิปัตย์ นางภัทราวรรณขำตีค่ะจากทีมเพื่อสังคมนางสาวอภิญญายอดแก้วผู้สมัครอิสระและนายวชิรวิทย์พัสสะผู้สมัครอิสระ โดยผู้สมัครทุกคนค่ะร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ในหัวข้อสงขลาในอนาคตและมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจุมพลชื่นจิตศิริผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรคายนีชอบุญพันธ์เป็นผู้ดำเนินรายการเสวนาในครั้งนี้ค่ะโดยมีผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมฟังเป็นจำนวนมากณห้องประชุมใหญ่ของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ครั้งนี้นะคะทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์โกวิทยารองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้กล่าวว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นค่ะมีความสำคัญมากสำหรับประเทศไทยโดยผู้สมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นคนท้องถิ่นที่รู้จักจังหวัดสงขลาและชาวสงขลาอย่างแท้จริงทั้งยังทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและจะพัฒนาสงขลาไปในทิศทางที่ดีทั้งนี้ค่ะสงขลาถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญเป็นประตูสู่อาเซียนเป็นเมืองหลักของภาคใต้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจึงถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งค่ะที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนให้จังหวัดสงขลาเจริญก้าวหน้าขึ้นต่อไป ทั้งนี้นะคะก็มีประชาชนรวมถึงผู้สื่อข่าวค่ะได้สอบถามโครงการต่างๆที่จะดำเนินที่จะผู้สมัครจะสามารถต่อนโยบายต่อไปนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามเกี่ยวกับกรณีของโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลหาดใหญ่ที่เคยเสนอไว้ของอบจ.ชุดที่ผ่านมาผู้สมัครบางท่านนะคะก็จะสานต่อแต่ผู้สมัครอีกหลายท่านค่ะก็ตอบเพียงว่าเป็นเพียงนโยบายและโครงการขายฝันเท่านั้นค่ะ